ไฟมาใหม่ครับพี่น้อง ไฟมาใหม่ครับ เอาสวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับ อยู่ที่สำนักงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ สิพามาเบิงไฟเพิ่นสั่งมาใหม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับ เสริมทัพระบบแสงสีนะครับ เนี่ยนะครับ มาใหม่เต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่เป่านะครับ ที่เห็นพ่ออู๊ดแกอันซ้อมอยู่เมื่อนั้น เป่าแบบระบบอันฟู่ฟู่หน้าเวทีนะพี่น้องนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับ นี่ก็ใหม่นะครับเนี่ย ใหม่ๆ เลยนะครับ มาใหม่ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ระบบแสงสีเพิ่มเติมนะครับ เสริมทัพมาอีกเยอะเลยนะครับ ระบบไฟเพ ตัวนี้ก็แม่นนะครับ ระบบไฟมาใหม่เพียบเลยนะครับ ตาแตกแน่นอน อลังการตาแตกแน่นอนปีนี้ ไฟของหนูพานวิเศษศิลป์เรานะครับ นี่ปีนี้พี่น้องเอ๋ย เสริมทัพ ปกติก็หลายอยู่แล้ว เสริมมาอีก ว่าซั่น พ่ออู๊ดเราว่านะครับ เสริมมาอีกเพียบเลย อันนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็โน่น ชุดโน่นด้วยนะครับ นี่แม่นเบิดครับพี่น้อง กองอยู่นี่ อันนี้จะเป็นไฟตัวที่ใช้อยู่ปีก่อนนะครับเนี่ย ครับ กองเจ๊งเป่งอยู่ในแม่นเบิดพี่น้องเอ้ยนะครับ ตอนนี้กำลังเอาออกมาเช็ค เตรียมจะเอาขึ้นเวทีนะครับ จะเอาขึ้นเวทีไปร้องนะครับ ในวันที่ 16 17 นี่น่าจะลองแล้วล่ะนะครับ แล้วก็วันที่ 21 ก็จะเป็นวันเปิดฤดูกาลนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเดิมนะครับ <coughs> ผู้ใดเปิดเพลงลูก อ๋อ สวัสดีค่ะ คนสวย น้องกระต่าย น้องกระตูมก็มา
น้องกระทิง
เป็นไง มาครบทีมแล้ว ม่วนซื่นขนาด เต้นน้องๆ ลูกสาวข่อย กินอะไรกัน
กินส้มตำ
โอ้ โอ้ ว่ามันเสียงมาแต่ไสพอ อีพอเราอันเซ็กซ่าวอยู่ทั้งพุ่นนะครับ เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมนะครับ <coughs> อันนี้คุณพ่อออดนะครับ นี่อีพ่อออดนะครับ พ่อออด พ่ออูด พ่อตาย พ่อโจนะครับ สี่คุณพ่อบริหารเจ้านี่นะครับ ลูกหลานของอีพ่อหนูพานนะครับ เนี่ยเพิ่นมาเช็คเครื่องดนตรีซุมนี่ แต่ว่าระบบไฟ อันนั้นสิเป็นหน้าที่ของพี่ครับ ของพ่ออูดนะครับ ระบบไฟสิเป็นหน้าที่ของพ่ออูด ระบบเสียงนี่อีพ่อออดนะครับ พี่กำลังร้องอยู่พี่ <coughs> เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งก่อน นี่ครับ กำลังเช็คระบบอยู่นะครับ อันนี้คือตู้ลำโพงไฮดรอลิกของทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์เรานะครับ เนี่ย
แผ่นดินทองของเฮานี่ มีความฮักความสามัคคีสืบไป
นี่ โอ้ ตากแดดเนาะพ่อเนาะ แดด แดด แดด
สืบฮอยตาม
มาบังรถบัสอยู่พี้ล่ะ มันแดดหลาย
ฮอยปู่
อีพ่อเรากำลังเช็ค
ศีลธรรมเที่ยงมั่น
ระบบเครื่องเสียง
เมืองบ้านจั่งอยู่เย็น
นะครับ ตู้ลำโพง
อีกทั้งองค์กษัตริย์เจ้าทรงปกครองตุ้มไผ่ เป็นโพธิ์ไทรแผ่ตุ้ม ซุมเฮานั้นจั่งอยู่ดี ในวาระมื้อนี้ขอสดุดีพระองค์ท่าน ศูนย์รวมใจไทยทั่วบ้าน หนูพานพร้อมส่งพระพร
นี่ครับ อีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างหลังพี่น้องนะครับ รถลำโพงไฮดรอลิกสองคันนะครับ
น้อมถวายพระพรเจ้า วชิราลงกรณ์เจ้า ให้อยู่ดีแม่พร
อุ้ย แดด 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 เอาลูกสาวไปรีอะไรอยู่ตรงนั้นลูกสาว มารออะไรนะลูก
มารอของเซเว่นค่ะ
อ๋อ สั่งกับข้าวเซเว่น ก็เลยมารอ ทำไมไม่รออยู่ข้างในนะลูก
เดี๋ยวเขาไม่เห็น
เอ้า น้องน้ำอิงแล้วก็น้องแพนเค้กนะครับ คู่แฝดแห่งหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ คู่แฝดมาใหม่ แฝดคนละจังหวัด
แฝดคนละไฝ
แฝดคนละไฝ เอารอกับข้าวนะลูกเนาะ รอข้าวเซเว่น โอเคค่ะลูกค่ะ นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ทีมงานเฮา ตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ้อมบนเวที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟนะครับ นะ ทีมแดนเซอร์ ทีมหมอลำ ทีมนักดนตรีนะครับ กำลังเร่งซ้อม เพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อเปิดวงแล้วนะครับ
มิ่งมหาราชาเจ้า
โอ้ แดดหลายพี่น้อง เข้าฮ่มจักบาทก่อน แดด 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 ไป อวยกลับเข้าไปทางบนก่อน มันแดด
ยอไหว้ก้มประนมก่อนวอนกล่าว
แดด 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 โอ้ รถจารย์ลอยก็ตากแดดอยู่พี่น้อง บ่มีหม่องฮ่มเลย ตากแดดอยู่นี่แหละลูกเด้อ โอ้ แดดหลายอีพ่อ แดดจนไหม้วะล่ะพ่อ ครับพ่อ เอาเพื่อผลงานของเฮาปีนี้นะครับ อีพ่อเราเฮ็ดให้มันแล้วนะครับ พุ่น อันคุณพ่อ อีพ่อใหญ่หนูพานเฮานะครับ ก็เราก็ยังแข็งแรงนะ ยังเล่นอยู่นำสำนักงานนี่ล่ะ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่นี่ล่ะ นี่คุณพ่อนะครับ โอ้ย แดด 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 แดดแดงแดดแดงแดด ป๊าด ชุดผู้ใดมาแดงดีแท้ จึ่งครึ่งอยู่บัดนี่ ชุดเก๋สุภัตตาติ ป๊าด ชุดนางร้ายว่าซั่น นึกว่าชุดเด็กหญิงบัวคำ <laughs> เด็กหญิงบัวคำเนี่ย บ่มีชุดใหม่นำเขาติ
ชุดขาวดี
โอ้ ชุดขาว ชุดใหม่ ได้ชุดใหม่ไปโรงเรียนแล้วนะลูกนะ สุภัตตากำลังแต่งสุด
เอามีทุนหลายเฮาก็
เออเฮานี่ล่ะเอาสุดมาอะแดปเอา ผู้น่ะแนวอะแดปเพิ่นก็เหลื่อมยาวๆพี่น้องถือไฟก็เหลื่อมดอกนี่
ไอ้เพียงสิได้
เออ ข้อยบอกแล้วว่าอย่าเป็นนางเอกอย่าเป็นอันนี้อย่าเป็นตลกคือข่อยนะมันจังบ่ยากจับหยังใส่ก็ได้โลดตลกอะ
เจ้าคิดว่าเจ้าสิรอดอยู่บ่เจ้าก็สิได้ซื้อชุดร้องเพลงได้บ่ล่ะ
เต้สิได้ร้องน้ำหมู่อยู่ติเอาซั่นจังว่ากัน
คิดว่า
คิดว่าซื่อๆจริงๆแล้ว สุดร้องเพลงใส่สุดตลกร้องอะไรได้ไหมเนาะ แต่ก็อยากให้มันเหลื่อมก็คือว่าแหละต้องได้ซื้อคือว่าล่ะ สุดอันนางเอกเก๋ครับตัวนี้นะครับเอา บรรยากาศในสำนักงานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ระบบ ไฟมาใหม่นะครับแล้วก็ระบบเครื่องเสียง นะครับอีพอกำลังจูนเครื่องเสียงอยู่นะครับพี่น้องเพื่อ เมื่อเปิดวงให้มัน เต็มรูปแบบที่สุดนะครับ ส่วนลูกๆก็ นั่งรอซ้อมกันนะครับนี่ เราก็จะเอาขึ้นเวทีสำหรับระบบไฟระบบอันนี้ก็จะเอาขึ้นเวทีประมาณวันที่ 16 17พุ่นละนะครับ หลังจากที่เฮาบวงสรวงแล้วเฮาสิบวงสรวงวันที่16เด้อพี่น้องเด้อ บวงสรวงบนเวทีขอขมา นะครับแม่เวทีขอขมา ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเริ่มต้นฤดูกาล ของปีนี้นะครับกะ สิได้จัดกันวันที่16ตุลานะครับแล้วก็เปิดวงวันที่21ตุลานะครับงานแรกก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษวันที่25ตุลานะครับนั่นก็คือ ทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์ก็จะได้เดินทางไปทำการแสดงงานเจ้าภาพ นะครับนี่ เอาฝากกำลังแรงใจให้มาเป็น อีกหนึ่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์ด้วยนะครับ นะ อุ้ยมาแดดมาห่อนแต่โทรศัพท์ข่อย ลูกสาวสองลูกสาวน่ะยืนอยู่พู้นน่ะเพิ่นถ่าเอาหยังเพิ่นบ่ว่าเด้ค่ะลูก เพิ่นถ่าเอาอันอาหารเซเว่นว่าซั่น ทางนี้กินและบ่กินข้าวไป พ่อหลอยกินอ่อมปลาไหลไม่มีใครกินเป็นด้วยเลยอ่อมปลาไหลพ่อหลอยอร่อยมากเลย แล้วก็ซ้อมเพลงซ้อมเต้นกันเนาะลูกเนาะซ้อมรำด้วยอีกสักครู่เดียวนะครับกำลังใจให้ลูกเต้าเฮาเด้อพี่น้องเด้อ จ้า21นี้มาให้กำลังแรงใจกันเลยบัตรฟรีไม่มีค่าบัตรชมฟรีตลอดงานตลอดคืนสอดแจ้ง ไลฟ์สดชมฟรีทางเพจหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพายางไปเบื้องหลังเวทีก่อนบัดนี้ เวทีเฮาเป็นจังไดแดดแดดแนวนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเวทีก่อน ครับให้ระบบไฟใหม่นะครับ สวยงามมากเลย ย่างมาทางหลังนะครับ ก็จะมาเจอไฟอีกนะครับ ไฟกำลังแต่งกำลังทำเพื่อจะเอาขึ้นเวทีนะครับ นะ แม่นเบิดครับเนี่ย ระบบไฟเฮากองอยู่นี่เบิดเลยนะครับ พี่น้อง กำลังแต่งกำลังเติมกันอยู่ครับเนี่ยนะครับ รวมไปถึงป้ายไฟด้วยนะครับ นี่ครับหลังเวทีย่างมาก็จะมาเห็นเลยอยู่นี่ เอาสูงข่อยนอนบ่ คือมิดซีรีส์แต่เนาะ เอาสูงข่อยนี่เนาะ แดด นี่ครับหลังเวทีมันจังไปว่าท่านใดพี่น้อง มันยังแดดอยู่ได้ ค่ำๆ ยังสิว่ากันนะครับ เดินมาก็จะมาเจอหลังเวที ฮะ โอเค คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ แดดหลายนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ พ้อกันเด้อ 21 เด้อ มาให้กำลังแรงใจจารย์หลอย ให้กำลังแรงใจทีมงานเด้อครับเด้อ